ผู้ชายคนนี้มีความคิดขึ้นมาใช้กระดาษพิมพ์ธรรมดาใช้ป้องกันกระสุน เค สี่สิบเจ็ด เขายืนวาดรูปอยู่พักหนึ่งน้ำหนักกระสุน เค สี่สิบเจ็ด คือ แปด ออนซ์ความเร็ว เจ็ดร้อยแปดสิบ เมตรต่อวินาทีเพิ่มความหนาแน่นระหว่างกระดาษกับขนาดของกระสุนแม็กสามารถคำนวณความต้านทานได้ พูดให้ถูกก็คือปริมาณกระดาษที่สามารถใช้กั้นกระสุนได้นั่นคือ ยี่สิบ เซนติเมตรต้องใช้กระดาษหนา ยี่สิบ เซนติเมตรเท่านั้นสามารถกันกระสุน เค สี่สิบเจ็ด ได้เขาขอให้ใครสักคนเอากระดาษทั้งหมดออกมาใช้เทปกาวในการปิดผนึกจัดเรียงหน้าต่างเพื่อสร้างชั้นกันกระสุนหลีกเลี่ยงการลอบโจมตีจากภายนอกณขณะนี้พวกเขาจำเป็นต้องช่วยชีวิตก่อนที่กำลังเสริมจะมาถึงเพียงแต่ว่าพลังการยิงของศัตรูนั้นแข็งแกร่งเกินไปทหารที่อยู่นอกประตูกำลังจะยอมจำนนแม็กเกิดไอเดียขึ้นมาทันทีเขาขอให้ทุกคนถอดเสื้อเกราะกันกระสุนออกแล้ววางไว้ที่ประตู และใช้เทปพันให้แน่นคนสองคนถือประตูกันกระสุนไปที่แนวหน้าท่ามกลางสายฝนของระเบิดและกระสุนนำทหารทั้งหมดเข้ามาในห้องแม้ว่าหน้าต่างจะเสริมความแข็งแรงแล้วก็ตามแต่ต้องใช้เวลาหลายชั่วโมงกว่าความช่วยเหลือจะมาถึงเวลาที่พวกเขาซ่อนอยู่ที่นี่มีจำกัดในขณะเดียวกันศัตรูก็ยิงโจมตีอย่างต่อเนื่องผู้คนรู้สึกสิ้นหวังอย่างยิ่งจู่ๆแม็กก็มีความคิดใหม่ถ้าคุณไม่สามารถหยุดมันได้แล้วโจมตีให้ถึงที่สุดพวกเขาผลักตู้เซฟออกไปที่ประตูชั้นหนึ่งเปลี่ยนตำแหน่งเฟอร์นิเจอร์ภายในห้องต้มส่วนผสมน้ำตาลและส่วนผสมอื่นๆจากนั้นพักให้เย็นกลายเป็นสีโป๊แข็งไม่เพียงแต่สามารถเผาไม่ได้แต่ก็อาจทำให้เกิดการระเบิดได้เช่นกันรอให้ศัตรูบุกทะลุประตูแล้วรีบเข้าไปคุณจะถูกบล็อกบนบันไดแน่นอนเมื่อพวกเขาย้ายเฟอร์นิเจอร์แม็กจะกดปุ่มระเบิดเฟอร์นิเจอร์ระเบิดทำให้กองทหารศัตรูติดค้างอยู่ที่ชั้นหนึ่งใช้โอกาสนั้นพวกเขาจะพังหน้าต่างออกจากชั้นสองแทบจะรอให้ประมวลผลเสร็จไม่ไหวแล้วแม็กและทุกคนก็จากไปอย่างปลอดภัยคนร้ายจงใจแทงผู้คุม ใช้ความคิดริเริ่มเพื่อให้เขาเตือนคุณอย่างเข้มแข็งใช้โอกาสนั้นแม็กขโมยแบตเตอรี่พลังงานไร้สายของคู่ต่อสู้หลังจากกลับถึงห้องแล้วเขาฉีกหนังสือแล้วจุ่มลงในน้ำแล้วติดไว้ที่หน้าต่างและรูระบายอากาศรับรองความรัดกุมในห้องถึงเวลากินแล้วแม็กยัดอาหารลงในถุงเท้าของเขาเขาแช่มันไว้ในน้ำบีบเกลือเข้าไปข้างในจากนั้นโยนแบตเตอรี่ที่ถูกขโมยไปทิ้งลงชักโครกปล่อยให้อิเล็กโทรไลต์ผสมกับกระแสผ่านน้ำอิเล็กโทรไลต์สลายอนุภาคของน้ำให้เป็นออกซิเจนและไฮโดรเจนในเวลาเดียวกันแม็กดึงเชือกออกจากใต้ผ้าห่มถอดหลอดไฟออกเอาลวดเข้าไปข้างในต่อเชือกเข้ากับปลายเชือกต่อไปดำเนินการขั้นตอนการประกันความปลอดภัยเขาบอกให้นักโทษกอดผ้าห่มแล้วคลานอยู่ใต้เตียงฉันจะติดตามเห็นก๊าซไฮโดรเจนกระจายไปทั่วห้องแม็กดึงปลายเชือกข้างหนึ่ง หลังจากออกไปแล้วทั้งสองก็ไม่มีเวลาคิดมากเริ่มวิ่งหนีอย่างบ้าคลั่งตรงไปที่ห้องซักรีดพวกเขาคว่ำชั้นวาง ใช้กุญแจสากลเพื่อถอดสกรูประกอบกลับเป็นบันไดจากนั้นผูกผ้าปูที่นอนเข้ากับเชือกขันปลายด้านหนึ่งให้แน่นแม็กผลักถังขยะอีกใบหนึ่งลงไปปั๊มคาร์บอนไดไอทั้งหมดจากถังดับเพลิงภายในเพิ่มแอลกอฮอล์อุตสาหกรรมคนให้เข้ากันจนกลายเป็นสารแช่แข็งที่รุนแรงเขาใช้ไม้กวาดปัดหน้าต่างกันขโมย แล้วเอาไม้มาใช้เพื่องัดเตะแรงหนึ่งครั้งแท่งเหล็กแตกและเปราะเหมือนแก้วแม็กประมวลผลเสร็จอย่างรวดเร็วและซ่อนตัวออกไป ทั้งสองโยนเชือกลงบันไดในขณะที่เพื่อนร่วมทีมกังวลว่าจะรับน้ำหนักตัวเองได้หรือไม่จากนั้นแม็กก็แบกบันไดออกไปปรากฏว่ามันเป็นเพียงการหลอกลวงเขาตั้งใจจะหลบหนีไปทางอื่นรอเจ้าหน้าที่ไปถึงที่นั่นพวกเขาปีนขึ้นไปบนดาดฟ้าหาทางออก เมื่อเห็นถนนใหญ่ให้ปีนลง หนีออกจากคุกได้สำเร็จ แม็กดึงผ้าเช็ดหน้าออกมาแกล้งทำเป็นก้มตัวเพื่อทำความสะอาดรองเท้าในความเป็นจริงเขาจงใจยัดผ้าเช็ดหน้าเข้าไปในท่อไอเสียใช้แรงหมุน สองสาม ครั้งใช้ถ่านในปริมาณที่เพียงพอรอสักครู่แล้วจะมีผลอย่างมากแม็กแกล้งทำเป็นพนักงานเสิร์ฟและเข้าร่วมงานปาร์ตี้ตั้งใจสัมผัสเป้าหมายจากนั้นขอโทษและแทนที่ด้วยแชมเปญแก้วใหม่เมื่อจะเข้าครัวเขาหยิบเทปออกจากลิ้นชักและเทแชมเปญทั้งหมดลงในแก้วแม็กหยิบถ่านหินที่เขาเพิ่งขูดออกจากกระเป๋าเป่าไปทางแก้วไวน์ด้วยเหตุนี้สามารถมองเห็นลายนิ้วมือของเป้าหมายได้ชัดเจนเขาตัดเทปชิ้นเล็กๆลายนิ้วมือต่อไปในห้องที่วุ่นวายแม็กพบแบตเตอรี่แถบเชื่อมต่อและสายไฟฟ้าเขาขันสกอรูปณก้านสูบให้แน่นพันสายไฟให้แน่นรอบๆสุดท้ายใช้แบตเตอรี่เพื่อสร้างแม่เหล็กไฟฟ้าที่อาจรบกวนสัญญาณอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ใกล้เคียงทำให้รปภคิดว่าหูฟังของเขาพังถูกบังคับให้ออกไปเปลี่ยนอันอื่นจากนั้นแม็กก็บุกเข้าไปในโกดังได้อย่างง่ายดายเพียงแต่เขาไม่ได้คาดหวังเช่นนั้นรหัสผ่านลายนิ้วมือด้านในไม่ใช่นิ้วมันคือฝ่ามืออย่างไรก็ตามนั่นไม่ได้ทำให้แม็กเป็นเรื่องยากแต่อย่างใดเขาเดินไปที่กำแพงใช้มีดขูดผงปูนปลาสเตอร์ออกจากนั้นโรยลงบนเครื่องระบุตัวตนใช้มือกดเสื้อให้แน่นดังนั้นจึงง่ายต่อการเปิดปรากฏว่าภารกิจนี้เป็นไวรัสที่อันตรายอย่างยิ่งแม็กไม่กล้าละเลยเอาไปรวมตัวกับเพื่อนร่วมทีมกระทันหันกลุ่มผู้ซื้อกำหนดเป้าหมายพวกเขาเมื่อเห็นเพื่อนร่วมทีมลิซ่าถูกพวกเขาคุกคามเมื่อแม็กลังเลว่าจะส่งมอบให้หรือไม่จากนั้นแจ็คก็หมดสติไปถ้าไม่มอบมันทุกคนจะตายเขาต้องประนีประนอมแต่อีกฝ่ายกลับไม่รักษาสัญญายิงและฆ่าลิซ่าตรงจุดนั้นแม็กก็ถูกรถชนตกลงไปในแม่น้ำด้วยโชคดีมีโชคลาภมากมายเรื่องราวนั้นอยู่ในใจฉันเสมอเพื่อตามหาคนเหล่านั้นแม็กเข้าคุกเพื่อตามหาแกมืออาชีพอันนาขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือของคุณพวกเขาพบพวกเขา เขาดูประหลาดใจเพราะตรงหน้าเขาคือลิซ่าตายแล้วเธอทรยศต่อแม็กอย่างชัดเจนตอนนี้ฉันต้องจัดการกับปัญหานี้ก่อนแค่ถามแล้วจะรู้มันเป็นแผนของลิซ่าทั้งหมดกระบวนการสอบสวนก็เป็นกระบวนการที่แอนนารวบรวมเสียงเช่นกันเธอเลียนแบบเสียงของเขาโทรหาลิซ่าแต่รู้แค่สถานที่นัดพบเท่านั้นผ่านบทสนทนานั้น แม็กเดาว่าเธออยู่ที่สนามบินส่วนตัวของเธอพวกเขาไล่ล่าที่นั่นเครื่องบินกำลังจะออกแล้วเขารีบเร่งตามทุกสิ่งแม้จะมีทุกอย่างในจังหวะที่มันกำลังจะทะยานขึ้นแม็กกระโดดขึ้นมาจับพวงมาลัยลอยอยู่กลางอากาศเขาหยิบมีดเล่มเล็กๆพกติดตัวไปด้วยเสมอตัดเส้นทางบินขึ้นและลงจอดกัปตันพบว่าเครื่องบินกำลังประสบปัญหาถูกบังคับให้ลงจอดฉุกเฉินรอให้พวกเขาขึ้นเครื่องบินลิซ่าไม่ได้ตอบโต้อย่างรุนแรงแม็กสังเกตเห็นสิ่งผิดปกติทันทีไวรัสไม่ได้อยู่ที่นี่เมื่อไม่มีทางเลือกอื่นเขาจึงต้องใช้การโจมตีทางจิตเคารพรักครั้งเก่าลิซ่าเปิดเผยตำแหน่งของไวรัสให้เขาฟังพวกเขาขึ้นเฮลิคอปเตอร์และค้นพบเป้าหมายอย่างรวดเร็วและเข้าใกล้อย่างช้าๆแม็กกระโดดตรงเข้าไปในห้องโดยสารรถรอจนกว่าจะเห็นไวรัสจึงจะรู้ทำไมลิซ่าคุยกับฉันง่ายจังตำแหน่งวางระเบิดและไวรัสมีความเชื่อมโยงกันอย่างใกล้ชิดด้วยความประมาทเพียงเล็กน้อยไวรัสก็จะหนีไปได้แม้ว่าสถานการณ์จะวิกฤตก็ตามแต่เขาไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญด้านการกำจัดระเบิดใครคาดว่าจะโดนมีดฟาดเริ่มจับเวลาถอยหลังอีกครั้งไม่สามารถกลบเกลื่อนระเบิดได้แม็กต้องใช้เข็มกลัดนิรภัยเพื่อกำจัดไวรัสสิ่งเดียวคือความเร็วของรถเร็วเกินไปถ้าจะโดดลงไป มันจะง่ายมากที่จะทำลายคอนเทนเนอร์ไวรัส ในช่วงเวลาวิกฤต แม็กเฉือนผ้าใบบนหลังคารถ ผูกเชือก ทำร่มแบบง่ายๆ กระโดดกลับด้วยความเฉื่อย ในที่สุดแม็กก็ลงจอดอย่างปลอดภัย และรถบรรทุกก็ถูกไฟไหม้ ดูเหมือนว่าพวกเขาจะช่วยชีวิตผู้คนนับแสนคนได้ ผ่านประสบการณ์นี้ แอนนาเข้ามาแทนที่ลิซ่าเพื่อเข้าร่วมทีมได้สำเร็จ แต่อันตรายก็มาอย่างรวดเร็ว ระหว่างทางไปคุ้มกันลิซ่า เธอหายตัวไปอย่างลึกลับโดยไม่มีเหตุผล